ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความรักวันแห่งความรัก วันแห่งความรักมีปีละครั้งแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดสามารถไปทำได้ทุกวันไม่ต้องรอให้ถึงปีแล้วก็ ทุกวินาทีทุกการพบปะใช้ได้ในทุกสถานที่ในกาลทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องของความรักเนี่ยความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามเริ่มต้นด้วยความสวยงามแต่ท่ามกลางเนี่ยมัน ทำทุกอย่างด้วยความ ด้วยกิเลสของเราเนาะ ด้วยกิเลสของเราด้วยความต้องการความคาดหวังหรือการยึดติดการครอบครอง ต้องการที่ต้องให้คนนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามความคิดของเราแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการหรือว่าคาดหวังมันก็จบด้วยความไม่เข้าใจหรือว่าขั้นหนักสุดจบด้วยชีวิต รัก เริ่มต้นคือความรักแต่จบด้วยความเกลียดชังอาจจะฆ่ากันตายก็ได้เหมือนในข่าวที่เราดูแล้วก็ เหมือนที่พระเจ้าท่านบอกนะว่าความรักเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นรักยังไงรักให้เป็นหรือว่ารักเหมือนคนทั่วไป เช่นแล้วความรักเนี่ยมันก็เป็นกิเลสนะเนาะรักโลภโกรธหลงแต่รักให้ประกอบไปด้วย สติและปัญญาก็แล้วกันมันถึงจะรู้ว่าในความรักที่เรา รักกัน ประคับประคองกันมันมีสิ่งใดที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่ไม่ดีทำให้เกิดความไม่เข้าใจมันโผล่ขึ้นมาท่ามกลางการที่เราจับมือกันเดินอะไรเงี้ยตัวสติจะเป็นตัวคอยบอก ถ้าอะไรที่มันทำไม่พอไม่เต็มแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ ละมันออกไปขัดมันออกไปโดยที่เราไม่ต้องทำมันก็ได้ นั้นแล้วเราจะมาดูเรื่องของความรักก็ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างสามารถเอาไปใช้ได้กับ ทุกคนทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ใช้ความรักในลักษณะแบบเนี้ย รักแบบหลายคนก็เคยได้ยินมาว่าหลายคนก็พูดคำว่า เมตตา เมตตาเมตตาเมตตารักเมตตารักเมตตาเราเคยได้ยินเนาะแต่ไม่มีใครที่ เข้าใจคำว่าความรักและความเมตตาเลยทุกคนพูดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้พูดด้วยความเข้าใจแต่เราไม่ได้พูดด้วยความเข้าใจด้วยจิตใจเราจริงๆแต่เราเข้าใจด้วยสมองหรือว่า ตามความเคยชินของเราพอเรามารักกันจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นแหละ เช่นแล้วความรักเนี่ยยกตัวอย่างเลย สมมุติว่า มี เราก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเราใช้ชีวิตในครอบครัวแหละทีนี้ปรากฏว่า เราก็บ้านก็ติดกันเนาะก็มีเด็กข้างบ้าน เด็กข้างบ้านก็เป็นเพื่อนบ้านเราเป็นเพื่อนของลูกเราเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันอายุเท่ากันอยู่ชั้นเดียวกัน ก็ แต่ว่าเขายากจนนะเด็กคนนี้ยากจน แต่เราเนี่ยค่อนข้างมีฐานะหน่อย ฉะนั้นเราก็เลยเกิดความสงสารเด็กว่าเด็กมันด้อยโอกาสเนาะส่งเสริมเด็ก ทีนี้เราก็ด้วยความสงสารเราก็ไม่คิดอะไรหรอก เราก็กลัวเด็กไม่มีเงินไปเรียนหรือไม่มีเงินที่จะกินข้าวเราก็ควักเงินให้เด็กไป100 บาท ด้วยความสงสารไม่คิดอะไร ต้องการให้แบบว่าเด็กได้มีกินได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หันมาหาลูกเราเราก็ให้เงินลูกเราเหมือนกัน100 บาทแล้วก็ เราบอกลูกเราว่า ในความรักที่เราให้เงินเนาะเราก็บอกลูกเราว่า ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะอย่าเกเรนะเชื่อฟังคุณครูนะ สอบให้มันได้คะแนนสูงๆนะอย่าเล่นเกมอย่าติดเกมนะอะไรเงี้ย ตั้งใจเรียนอย่าเกเร ลูกก็ครับครับครับ แต่ลูกก็ขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียนแบบนี้ทำนี้ทุกวันวันที่1วันที่2วันที่3ทำไปเรื่อยเป็นเดือนจนถึง วันที่ต้องประชุมผู้ปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่ แค่มันก็มีข่าวคุณครูก็รายงานผลมาว่าลูกของคุณ สอบ อะไรสอบตก ติดรอติดสอบอะไรก็ไม่รู้นะ สอบไม่ผ่านที่ปรากฏว่าลูกของคุณเนี่ยไม่ค่อยเข้าเรียนไม่ตรงเวลา แล้วก็ไปนั่งเล่นเกมอยู่ หน้าโรงเรียนทุกวันเลย ไปกับเพื่อนก็ไปกับเด็กข้างบ้าน2 คน เราได้ยินแล้วรู้สึกทุกข์มากเลย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมลูกเราถึงไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยอย่างที่เราตั้งใจเราบอกเขาทุกวันเลยว่าบอกเขาด้วยความรักทุกวันเลยลูกให้ลูกไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะอย่าเกเรนะเชื่อฟังคุณครูนะ อย่าติดเกมนะอย่าเล่นเกมนะไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วบอกเขาด้วยความรักแต่ทำไม มันถึงกลายเป็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราทุกข์มากเลยพอเสร็จแล้วทีนี้ เราทุกข์แล้วเราก็ความทุกข์เนี่ยมันก็เป็นโทสะเนาะมันก็ทำให้เราโกรธทุกข์โกรธก็ต่อว่าลูกเราไปว่าทำไมถึงทำตัวอย่างนี้ให้ตังไปเรียนเอาไปให้กินให้ เกิดประสิทธิภาพมากสุดแต่ทำไมเราถึงเอาเงินเนี่ยไปเล่นเกมไปทำในสิ่งที่ไร้สาระเราก็ด่าลูกเราว่าลูกเรา เราก็เสียใจแล้วก็ทุกข์มากลูกเราก็เสียใจแล้วก็ทุกข์ เนี่ย แต่มันเริ่มต้นด้วยการให้ ด้วยความรักนะแต่มันก็จบลงลักษณะอย่างนี้แหละ เพราะมันคือความคาดหวังเพราะเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเราคาดหวัง ให้แล้วก็รักเขามากแล้วเลยคาดหวังว่าเขาต้องเป็นไป ตามสิ่งที่เราคิดแต่ความจริงเขาก็มีความคิดของเขาเขาก็มีนิสัยเขาก็มีเพื่อนมีสิ่งแวดล้อมเขาก็ต้องไปตามไอ้นี่ของเขา ตามสิ่งแวดล้อมเขาแต่กลับกันนะว่า ลูกเราเนี่ยไปกับเด็กข้างบ้านเนี่ยไปกับเพื่อนเขาเนี่ยเขาก็นั่งเล่นเกมข้างๆกันนะเรียนอะไรก็ไม่ค่อยเข้าปรากฏว่าแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธหรือโมโหเด็กข้างบ้านเลยนะเพราะส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้ลูกเราด้วยแหละเขาเป็นลูกของเด็กข้างบ้านแต่ลูกเราเราก็รักมากกว่าเด็กข้างบ้านย้อนกลับไปตอนแรกเลยก็เพราะว่าตอนที่เราเห็นเราไม่ได้ให้เพราะว่าเรารักเขาแต่เราให้เพราะเราเมตตาสงสารเขาเราก็เลยให้เขา เนี่ยพอเราให้เมตตามันจบที่เมตตาเมตตาก็คือการให้ออกไป เมตตาให้ออกไปแต่ความรักมันคือการดึงเข้ามานะถ้าเปรียบนะเมตตามันคือให้ออกไปเลยแต่ความรักมันคือการครอบครอง ทีเนี้ยพอเราให้ด้วยความเมตตาปุ๊บมันก็เลยไม่มีเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในใจเรามันทำให้เราแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าทุกข์อะไรก็เฉยๆเพราะว่าเหมือน ถ้าลูกเด็กข้างบ้านเขาจะสอบตกติดรอศูนย์มสอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้สึกทุกข์นะเพราะว่าเด็กข้างบ้านไงเราก็ให้เงินเขาเหมือนกันนะแต่เราไม่รู้สึกทุกข์เพราะมันคือความเมตตาแล้วมันไม่เกิดการคาดหวังถูกต้องไหมมันไม่เกิดคาดหวังเกิดการคาดหวังในตัวบุคคล แต่ลูกเราเนี่ยก็ติดศูนย์รอมสแต่ว่าให้ตังค์100เท่ากันแต่ประเด็นคือเป็นลูกเราแต่เราให้ด้วยความรักความรักมันเข้าไปครอบครองเข้าไปยึดติดและคาดหวังว่าคนคนนั้นต้องเป็นอย่างที่เราคิดแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เลยมันก็จบด้วยความทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็บทสรุปมันก็เหมือนว่าถ้าเรา คิดจะรักใคร หรือจะอะไรกับใครก็แล้วแต่ ให้เรา เมตตาให้เราใช้ความเมตตาเพราะว่าความรักถ้าไม่ประกอบด้วยสติและปัญญามันก็เป็นความรักแบบโลกที่นำมาซึ่งความทุกข์ เป็นบ่อกเกิดของความทุกข์แต่ถ้ามันประกอบด้วยสติและปัญญามันจะเหนือกว่าความรักมันคือความเมตตาที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาก็เหมือนลูกคนข้างบ้านเนี่ยเราเมตตาสงสารเด็ก น้อย กรุณา สงสารให้เขา แล้วก็มีมุทิตาอ่อนโยนพูดดีกับเขา สุดท้ายเราอุเบกขาพอมันมีปัญหาเกิดเราอุเบกขาแต่ลูกเราเราให้เพราะความรักพอมันมีปัญหาเราไม่ได้มีอุเบกขาเพราะมันไม่ใช่พรหมวิหารสี่แต่มันก็คือความรักโลกโลก นั่นแล้วถ้าเราจะรักใครก็ต้องรักด้วยความเมตตาจะเป็นสัตว์จะเป็นคนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องใช้ความเมตตาเอา ให้แล้วก็คือให้ขาดรักแล้วให้ขาดอย่ารู้สึกว่ารักแล้วตัวเองต้องมานั่งทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว เหมือนที่เราพูดกันว่า ความรักความเมตตาพวกนี้เราก็ยังไม่ได้เข้าใจเนาะไม่เข้าไปในใจจริงๆแต่มันเข้าใจแค่ด้วยสมองของเรา มันเข้าใจด้วยแค่สมองของเรา ก็เหมือนพูดให้เรา แยกความรักกับความเมตตาให้ออกเนาะ แยกความรักกับความเมตตาเราก็จะรู้จักสิ่งนั้นแล้วนำมันไปใช้ได้ในชีวิตจริงๆมันก็จะพบว่ามีแต่ความสุข พบว่ามีแต่ความสุข แล้วก็นำไปประยุกต์ประกอบใช้ในชีวิตของเราชีวิตจะได้มีแต่ความสุข สังคมจะได้ไม่ต้องจบทุกอย่างด้วย การสูญเสีย เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเมตตาเริ่มต้นความรักที่ถูกต้องพอ ด้วยแต่มันก็จะไม่ จบลงแบบด้วยโทสะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ครับผม